ครับคุณผู้ชมก็มีข่าวด่วนนะครับ กรมบัญชีกลางนะครับ แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับว่าให้ระวังนะครับ ระวังมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง โทรศัพท์ไปหาผู้รับบำนาญหรือทายาทนะครับ ในรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ โดยในรายละเอียดนะครับคุณผู้ชม ตรงนี้เนี่ยกรมบัญชีกลางเขาแจ้งว่าปัจจุบันนะครับมีมิจฉาชีพแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง แล้วก็โทรศัพท์ไปหาผู้รับบำนาญหรือทายาทนะครับ แล้วแจ้งให้ดำเนินการเกี่ยวกับข้อมูลบำเหน็จบำนาญ บัญชีเงินฝากธนาคาร ปรับปรุงข้อมูลส่วนบุคคล แล้วก็หลอกให้แอดไลน์เพิ่มเพื่อน ให้สแกน QR Code นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเน้นย้ำเลยว่ากรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายโทรศัพท์หรือ SMS ไปหาผู้รับบำนาญเพื่อให้ดำเนินการใดๆ แต่อย่างใดนะครับ ตรงนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับ มิจฉาชีพเนี่ยก็จะเป็นลักษณะโทรมาคุยแจ้งข้อมูลส่วนตัว สร้างไลน์ปลอม ส่งภาพบัตรข้าราชการปลอม หลอกล่อให้แอดไลน์แล้วสแกน QR Code นะครับ เพราะฉะนั้นเน้นย้ำว่ากรมบัญชีกลางไม่มีนโยบายโทรศัพท์หาข้าราชการผู้รับบำนาญหรือทายาทเพื่อให้ดำเนินการใดๆนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีข้อสงสัยสามารถโทรสอบถามหรือโทรแจ้งเบาะแสได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง หมายเลข 02 270 6400 ในวันและเวลาราชการนะครับ